Power รถยนต์ sub 10หล่อ156นะครับผมกระทิงดุนะเป็นของกระทิงดุแล้วก็อันนี้ข้างในแยก power ขับนะครับผม แล้วก็ เขาเรียกว่ายังไงนะสายไฟยาวๆครับผม5 เมตร เอาไว้ต่อสายไฟบ้านแดงบวกดำลบ12 โวลต์นะครับเดี๋ยวแปะไว้ให้เผื่อลูกค้าไปต่อภายนอก ไปต่อแบตเตอรี่รถยนต์อย่างนี้ ใช้ได้ปกติครับผมก็คร่าวๆนะ
เป็นเพื่อน ชีวิตก็เหมือนไม่มีทิศทางก้าวไป รบกับคำถามว่าวันนี้เราทำเพื่อใคร กราบพระถ้าแม้นดลได้
เบสตัวนี้จะออกแนวกระแทกนะครับเพราะว่ามันเป็นโครงหล่อ มันจะกระแทก ตึงๆไปเลยอย่างเงี้ยครับผมให้เราจูนเอาเด้อจูนคือ sub กระแทกอย่างเงี้ย ถ้าเพลงไหนกระแทกเยอะก็ลดลงมาอันนี้คือ sub กระแทกนะ อันนี้เอาไว้ตรงกลางนะครับผมเป็น fader ซ้ายขวาเขาเรียกว่า แยกซ้ายขวา ตั้งไว้ตรงกลางส่วนนอกนั้นก็ ปรับตามชอบ แต่ขอแค่อันนี้อยู่ที่ตรงกลาง อันนี้ปุ่มเปลี่ยนโหมด กระแทก แต่ไฟไม่ตกครับ
สองมือคนจนจะทนเพื่อเจ้า เพื่อความรักสองเรา พี่ขอเอาหัวใจเดิมพัน เดินทางจากนามาขายแรงงาน หวังว่า
เป็นตุ้มตุ่มตุ้มตุ่มนะครับผมกระแทก